นาฬิกา7 นาทีช่วงหน้าคุณผู้ชมฮะใครตามคดีนี้อยู่ไหมน้องน้ำอ่ะที่หายไปกับสามี
ค่ะ
แล้วก่อนอันนี้พบว่าสามีไปผูกคอเสียชีวิตอยู่ในบ้านปรากฏว่าไปเจอชิ้นส่วนคล้ายมนุษย์คุณผู้ชม โดนเผาไฟอยู่แถวบ้านนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูช่วงหน้าครับ
บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ผนึกกำลังภาครัฐเอกชนครั้งใหญ่ จัดแคมเปญ Summer Edition สร้างประสบการณ์ซัมเมอร์รับสงกรานต์ปีใหม่ไทย พร้อมดันให้เป็นหนึ่งใน World's Best Festival ชวนนักท่องเที่ยวเช็คอินรับซัมเมอร์สุดคูลสำหรับทุกเจเนอเรชันที่เซ็นทรัลทุกสาขาทั่วประเทศ
กระแสการกีฬาเนี่ยเป็นเทรนด์ของโลกตอนนี้นะฮะศูนย์การค้าเรา 38 ศูนย์ทั่วประเทศนะครับจะเอางานซัมเมอร์กับงานสงกรานต์นะฮะ entertainment กับวัฒนธรรมนะฮะเป็นเป้าหมายในการที่จะดึงนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเนี่ยกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ